สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ <laughs> เรามาดูรถเทนน่า เอ๊ะ ทำไมมันสะดุดอย่างนั้นนะ มาได้ไหมหนูครับ มันสะดุดไหม ฮะ มันสะดุดไหม สะดุดไหม สะดุดบ่ บ่ มันเป็นยังไง
ลองไหม
อ่ะ ถ่ายให้หน่อย ลองขับดู เกียร์ยังไงวะ
ก็เหมือนเอ็ม
ยังไง ลืมแล้ว
ก็เกียร์หนึ่งเตาะลง สองเตาะขึ้นเลย อ๋อ หมดเลย
แล้วถ้าจะเกียร์ว่างก็เตาะลง
เตาะลงนิดนึง
อ่ะ ลองดูสิ เอาไปเก็บใหม่ทั้งคัน เก็บทั้งคันเลยอะ เยอะนั่น แค่น้อยๆ
อ้าว ดูน้ำมัน
น้ำมันหมดหรือเปล่า โอ้ หมดแล้วไง
สายดูด
น้ำมันหมด
ไปดู
หรือว่ามันสะดุดแล้วน้ำมันหมดวะ
น่าจะ
4,000 ครับ ว่ายังไงครับ ไปดูสภาพ สภาพ มีเล่มนะครับนี่ เครื่องทำใหม่ครับ ไม่รู้จะทนหรือเปล่าเครื่อง น้ำมันหมดหรือเปล่า สตาร์ทไม่ติด
น้ำมันมาใส่ มันก็มี
มันลง มันน้อยเปล่า
ทำไมไม่ติด เออ เออ
ท่วมแล้วน้ำมันท่วม
ไม่รู้ เออ ขี่ดีๆ ทำไมไม่ติดมัน เออว่ะ
ไม่สองทีหรือเปล่า
ไม่รู้ เออ ขี่ดีๆ ทำไมมันไม่ติด
ทำไมไม่ติด
ฮะ น้ำมันใส่อีกว่ะ
มันเทียน
น้ำมันใส่อีกไหม เออว่ะ ไหนๆเราไปไหน ทำก่อน เป็นอะไรวะ
ขับกลับบ้านนะไหม
ปั๊มเบรกถอดเอาจากคันไหนล่ะ เอาจากอากิระได้ไหมเสียเบรกอยู่
นี่นะ
แซด แรง รอชมกันนะครับ
<laughs> เก็บชุดสี อากิล่า ท่อ เดี๋ยวสั่งท่อสูตรมาใส่ถ้าได้ คือไหมครับ เราเก็บกัน เอาคลิกมาวันนี้ <laughs> ก็หวังว่าน่าจะได้รถกลับไง ไปดูพวก125มามันมีแต่สภาพไม่ค่อยคือเท่าไหร่ครับ นี่อากิล่า อากิล่า มีกุญแจเหรอ สภาพนี้ก็น่าสนอยู่อุ้ยใหม่กว่าเทนน่าอีกนะแต่ไม่มีเล่มครับ ตอนนี้ไม่มีเล่ม ไปเก็บสภาพ รู้สึกปวดหัวมากเก็บสภาพนี่ เก็บเยอะมากครับ เนี่ยผมอยากได้ RC นี้มากเลย แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำอ่ะ อยากได้มากเลย ถ้าได้ RC นี่สุด ได้ RC นี่แจ๋วเลยนะ
จะสตาร์ทติดง่ายดิ
ครับ เมื่อกี้สตาร์ท
ตอนเช้ามานี่ ทุกคันสตาร์ทไม่ติดมันติดเฉย
ครับ สตาร์ทง่ายเลยครับ
แต่ตอนนี้มันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้ไง อะไรเยอะมากเลย ใครหาอยู่ก็มาได้ครับ ร้านอยู่บ้านโคกสะอาด ประโคนชัย ประโคนชัย ไฟเลี้ยวเอาใส่รถเราได้เลยนั่น ฟีโน่ ชุดสีครับ หัวเทียนมันบอดหรือเปล่า บอดไหมครับ
ไฟมีอยู่
ไป
ไฟก็แรง
ทำไม ทำไมไม่ติด
เป็นไรวะ
ลองเติมน้ำมันดูไหมครับ
น้ำมันใส่อีกเหรอ
ลองต้องใส่อีก
น้ำมันมันน้อย
คาวาซากิ เนี่ยอยากได้ RC นี่มากเลย
มึงว่าจะสั่งชุดสีมาใส่มึงก็โอ้มึงเพิ่มทุนเยอะ
ครับ ผมเอาไปทำขับเองเนี่ยนะ
สั่งชุดสีมาใส่สวยๆเลย
ครับ อยากได้มากเลยโอ้ โอ้ ลูกไปแล้วนะ โอ้ ภาพยังสวยอยู่เลย เนี่ย RC นี่สภาพยังแจ่มอยู่เลยครับ น่าเอามากเลย
คนก็มาดูหลายคนเลยดิ
ครับ เข้าไปทำอะไรเอาไปขับอย่างนี้ ขี่จนน้ำมันหมดแล้วหรือเปล่า
สงสัย โอ้น้ำมันมันน้อย
ลองต้องลองดู
ไปทำสีใหม่ พวกบอกคนไม่มีตัว
มีไอตัวนี้ไหม ตัวล็อกเบาะไม่มีวะ มันล็อกไม่ได้
ไม่มี
ต้องเปลี่ยนเบ้ากุญแจด้วยเนาะครับ
เปลี่ยน นี่แหละฟ้า
ตาดูสิแคท
เออ
สองทีหมดว่ะต้องเติมสองทีไหมลุง
แปลกจ้ะ เป็นอะไรวะ
สองทีหรือเปล่าครับ ไม่มีสองที
แปลก เออวะ แปลกจ้ะ เป็นอะไรวะ เออแปลกจ้ะ
สองทีไหมลุงต้องใส่สองทีแล้วมั้ง
ขี่ดี
ไม่มีเลยสองที
ๆนี่
ไม่มีครับ อันนี้ผสมถังหรือว่าอะไรนะ
แยก
ไม่มีเลย
อะไรวะ
ไม่มีเลยโอ้แห้งเลย
แห้งเหรอ
ครับ
ตายแล้ว
ไม่มีสองที มีใส่ไหม
ทีนี่เด้
ต้องลองใส่ดูแล้ว
โอ้ย ทำไมมันน้อยแค่
<laughs> ใช่มันไม่อยากไปหรือเปล่า <laughs> เส้นหน้าเสื้อลม5 เกียร์ ห้องน้ำอะไรเล็กมากเลย อันนี้ 8,000 ไม่มีเล่มนะ <coughs> อ้าว ตามไม่ได้ ตามไม่ติด อันนี้ 5,000 5,000 อันนี้ไม่มีเล่มเหมือนกัน ด้วย สภาพยังแจ่มเลยอะแต่ว่ามันไม่มีเล่มไงผมเลยไม่เอาครับ ผมต้องการแบบมีเล่มครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ